วันนี้เราจะทำเมนูสุดฮิตนะคะ ชาวิเช่ค่ะ อันนี้ก็คือ เนื้อปลาพิราเพีย หรือบ้านเราเรียกปลานิลแดง สายพันธุ์เดียวกันนะคะ กุ้งเอาทุกอย่างมาลวกนะคะ ผักกาดแก้ว ผักชี มันต้ม ข้าวโพดต้ม วันนี้หอมแดงซอย น้ำมะนาว แค่นี้ค่ะ เครื่องปรุง กินเสร็จแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวจะมาดูส่วนผสม ตาจะสว่างมาก มันจะมีเอ็นหอย ปลาหมึก ปลาไม่ต้องลวก เกลือพริกไทย กระเทียม อ๋อ อันนี้ขิง เทียม ใส่ทุกอย่างนะคะ แล้วก็แช่ไว้ค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เขียวๆที่เราเห็นจะเป็นผักชี เป็นซาลารี่ ไอ้ที่ไปแฮงเอาท์มาเมื่อคืน ที่มันเป็นกึกกึกกักกักงึกงึกงักงักรับรอง ได้นี่ไปช้อนเดียว สวงค่ะสวง นี่คือชาวิเช่นะคะ
ตอน7 โมงคุณโอ๊ต
อาหารโปรดของสเปน
ให้ทำสกูคิดว่าเอ๋ไม่มา
Spanish
เอ๋พาลูกไปโรงพยาบาล
แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าว หน้าตาดี